เอามานะแม่ อยู่ในนาเกี่ยวแล้ววันนี้
ยัง
เออ
ยังโดนพุ่นแหละ
ใส่ข้าวงานบ่
เออ แม่นแหละ
สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ พ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะ พ้อกันมื้อนี้พี่น้องออกมาไฮ่มานาคือเก่าเด้อเนาะ พอดีทางเฮา ข้าวดอเฮาเกี่ยวสำเร็จแล้วพี่น้อง ยังแต่ข้าวกลางกับข้าวงันเนาะ พอดีเฮาเกี่ยวข้าวดอแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้ทางรถเพิ่นมาปั่นให้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ทางรถเพิ่นกำลังสิมาอยู่ พี้แหละ กะเกียมแล้วพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ได้เนาะ ตอนนี้ก็รถปั่นข้าวกำลังสิมาเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นมาปั่นข้าวพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิได้ข้าวจักกระสอบมื้อนี้เนาะ ผู้ทางป้าลาวก็ผัดข้าวพี่น้อง ลาวเอาข้าวปลูกป้าแก้วเนาะ เพิ่นสิเอาข้าวปลูกบ่ป้า
เอาข้าวปลูก
เนี่ยป้าลาวเอาข้าวปลูกพี่น้อง ผัดเอา ย่านมันบ่ตึงลาวว่า อ่ะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่าข้าวดอของเฮาเองนี่สิได้จักกระสอบ
ได้หลายเด้อ ของใหญ่เด้อ
ส่วนในกระต๊อบนี่เป็นข้าวนาสาวบุญเองพี่น้องเนาะ ส่วนกองทางนี้นี่เป็นของป้าเนาะ หรือว่านาป้าที่ว่าเฮาเฮ็ดไป แต่เฮาบ่ฮู้ดอกว่าสิได้จักกระสอบเนาะ มีแต่ลุ้นเบิ่งนำกัน มื้อนี้ก็ทางสาวบุญก็ยังบ่ได้ไปเวียกทางใดเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็มาไฮ่มานาคือเก่าหั้นแหละ เพราะว่ากำลังสิปั่นข้าวเนาะ เฮาก็ยังบ่ได้ไปทางใด เพราะว่าสาวบุญไปคนเดียวบ่ได้พี่น้อง ช่วงนี้ไปทางไกลบ่ได้เนาะ เพราะว่าทางเฮาขับรถไปคนเดียวมันไกลหั้นนะ ก็ต้องถ้าให้ลูกเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วก่อนจั่งสิได้ไป โอ้ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็พุ้นเด้พี่น้อง ตอนนี้รถเพิ่นกำลังมาพุ้นเด้ พุ้นนะ มาแล้วพี่น้อง เพิ่นมาแล้วตอนนี้เนาะ เพิ่นสิแล้วบ่พุ้นเด้ โอ้ เบิ่งๆ เดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน ที่นี่ก็เด้ เด้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ เฮาบ่ได้ใช้รถแบบว่า อันอิหยังเพิ่นเอิ้นนะ รถดูดข้าวแล้วมาตากเอาหมากมันนะ ทางบ้านเฮานาเฮานี่เพิ่นมาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เป็นรถของอันเสี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเสี่ยวกันนี่แหละ ให้เพิ่นมาปั่นให้ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเพิ่น โอ้ คนเพิ่นหลายคนเลยเฮ้ย นี่เพิ่นมาพุ้นนะ สิแล้วไวอยู่เด้เพิ่นน่ะ มาฮอดแล้วพี่น้อง คือสิแล้วไวอยู่ดอกเนาะมื้อนี้ นี่เด้ ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງ ມາຮອດມາແລ້ວ ມາຮອດແລ້ວ ມາຮອດມາເຖິງ. ເປັນຈັ່ງໃດຫົວໜ້າ? <laughs> ຍັງຄືເກົ່າ. ໄດ້ຫຼາຍປານໃດແລ້ວປີນີ້? ວ່າໄດ້ໄປ ໄປເດ້. <laughs> ເພິ່ນມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຫຼາຍຄົນເດ້ພຸ້ນນະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນມາຮອດແລ້ວ ຊິລຸ້ນໄປນຳກັນວ່າຊິໄດ້ຈັກກະສອບເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ນີ້ເດ້ ຈະເອົາເຟືອງລົງໃສນີ້?
ເອົາລົງຢູ່ຊ່ວງ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໃຫ້ມັນຕັນທາງລົງ.
ບໍ່ໃຫ້ຕັນທາງລົງລາວວ່າ. ອ້າວ ລາວຄິດຍາກເດ້ ລາວໃຫ້ເອົາລົງທາງ ແຕ່ບໍ່ໃຫ້ຕັນທາງລາວວ່າ. <laughs> ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າປູກ
ເຂົ້ານະລ້ຽງໄວ້ຊີ້ລະ.
ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງ
ຍາກແລ້ວ ດຸດອອກຊ່ຽວແລ້ວ
ໄຖອອກຕິ. ນີ້
ເອົາເຂົ້າ
ຕັນກະດຸດອອກວ່າ.
ຫາມເຂົ້າມັນຕ້ອງ
ຊິປັ່ນຕົວໃດກ່ອນນີ້?
ໄປກ່ອນ ຫາມເຂົ້າຕົວນີ້ແຫຼະ.
ປັ່ນຕົວນີ້ກ່ອນ. ເອົາ ຊິເອົາລົງທາງໃດບາດນີ້?
ຕຳໃສ່ລົດດູ
ຮ້ານນັ້ນບໍ່ຫາມອອກບໍ່? ຕອນນີ້ກຳລັງຫາທີ່ຢູ່ ຫາທີ່ລົງວ່າຊິຈອດໝ່ອງໃດດີເດ້ລາວວ່າ. ຄັນເຮົາບໍ່ປັ່ນກ່ອນ ຖ້າແລ້ວບາດດຽວພັດບໍ່ມີອັນໝ່ອງກອງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຜ້າແຍງລານນີ້ນະ ຂຽວໆນີ້. ຕອນນີ້ກະເພິ່ນຊິເອົາໂຕນີ້ອອກກ່ອນ ກະສອບເຂົ້າເພິ່ນກະຊິເອົາເຂົ້າໄວ້ນີ້ເນາະ. ຍັງດີແຕ່ວ່າຝົນບໍ່ຕົກມື້ນີ້. ໂອ້ ຕອນນີ້ກຳລັງຫ້າງເຄື່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່ອນທີ່ເພິ່ນຂຸດນີ້ກໍຄືບ່ອນເພິ່ນຊິຕັ້ງກະສອບເຂົ້າ ເນຍ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ວິທີເພິ່ນຊິເອົາອອກມາພຸ້ນເດ້ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ເອົາມາແດ່ແມ່. ຢູ່ໃນນາກ່ຽວແລ້ວວັນນີ້?
ຍັງ ຍັງດົນພຸ້ນແຫຼະ.
ໃສ່ເຂົ້າງານບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ກ່ຽວຢາກເຂົ້າຫວານ ແມ່ຕັດບໍ່?
<laughs> ຕັດເອົາເນາະ ເອົາລົດຕັດເອົາ.
ເຂົ້າງາມແບບໄປຕັດ
<laughs>
ງານກໍງານບໍ່ມ່ວນ ງານຫຍ້າຄັບ.
ງານຫຍ້າບໍ່? ງານບໍ່ມ່ວນ.
งานบ่สิม่วนบ่แม่นหมอลำเนาะ
งานก็ต้องม่วนแล้ว
งานก็ต้องม่วนอยากม่วนน่ะมาตัดทางนี้เด้อ ทางนี้บ่มีหญ้าตัวมีหญ้าเบิดเลย ตอนนี้ อย่าเฝ้าลมแห้งค่ะนะลมแห้งเลย เพื่องมัน บ่ออก เพิ่นสิปูแยงเข้าไปเพิ่นยันเข้าเหีย
มันสิพ่อซื้อใหม่ได้เคย ก็ตั้ง นี่
เอาตอนนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วเพิ่น ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนนี้10 โมง 15 นาทีเนาะเพิ่นเริ่มเฮ็ด เพิ่นเริ่มปั้นแล้วนะ แต่มันสิได้เอาจักโมงและสิได้จักกระสอบ ส่วนทางนี้เนาะเฟืองเพิ่นก็สิตกลงพี่พี่น้องเอ้ย เฟืองเพิ่นสิตกลงทางพี่ว่าตันทางเลยพี่น้องเอ้ยพี่เด้ เฟืองเพิ่นสิตกลงทางนี้ เพราะว่า เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเพราะว่าหลายปีต่อไปอาจสิบ่มีเด้เพราะว่ามันก็ หาได้เบิ่งยากอยู่เนาะถ้าว่าเขตอื่นหรือว่าทางพี่น้องทางฝั่งไทยเฮาอาจสิหาเบิ่งบ่มีแล้ว อันนี้คือทางบ้านของเฮาน่ะยังมีอยู่เนาะอันนี้คือบอนเฟืองเพิ่นตกลงมาพี่น้องเอ้ยนี่เด้อพี่น้อง หาก็ได้3กระสอบ ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง เฮาก็อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะพี่น้อง ก็ เอาตอนนี้ก็กำลังพี่น้องเนาะ ว่าสิได้จักสอบ ตอนนี้ก็เอาเอ็มร้อยไปให้ เขาเจ้าพี่น้องรวมแล้วก็ประมาณ 9 คน ต่อเฟืองตันทางลงแล้วเหรอวะ <laughs> เอาเอ็มร้อยให้พี่น้องเลย เก้าคน เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนว่าได้จักสอบแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะ แล้วไว้อยู่ดอกหลายคนคนพี่น้อง ก่อนค่ะก่อน เขาขาวๆ พี่น้องเข้ามาอีกวันนี้เได้หลายสอบเติบ คุณน่ะ แปด เนาะถ้าเบิ่งว่าสิได้จักกระสอบพี่น้องตอนนี้ก็ ยังอีกอยู่ รุ่นกันว่าเนี่ยกระสอบตัวนี้มันสิได้จักกระสอบเขาหน้าเฮาเองเนาะ โอ้งามงามเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ เม็ดขาวสู้สวยอยู่เดี๋ยวเฮาสิ ตอนนี้เอาเฝ้านับหรอกค่ะนับบาทเดียว อันนี้ก็ได้หลายแล้ว เบิ่งว่าอยู่ทางในกระต๊อบนี่มันจะได้หลายปานใด แล้วก็จังสิอยู่ทางนอกมันจะได้หลายปานใดนะป้า นั่งเนาะนี่ก็ได้ เบิ่งอยู่ทางใน อยู่ทางกันไม่ได้หลาย ผู้ตักกะตักพี่น้องมันเป็นเข่าหล่นลงหั่น เพิ่นก็เลยสิตักไปใส่อันพุ่นละ เพิ่นสิตักขึ้นไปใส่ เอิ้นว่า เข่าที่มันหล่นลงไป เห็นบ่ ผู้เพิ่นเก็บก็เก็บผู้เพิ่นอุ้มก็อุ้ม บางคนนี่เพิ่นเอาคนงานนี่สิเอาประมาณ2คนพี่น้อง แต่ว่า อันนี้เพิ่นเอาหลายคน เอาหลายคน8คนเพิ่นเอา ปกติก็สิประมาณ5คน6คนเพิ่นได้เอาอันนี้ ถ้าซั่นมันบ่ไหวเพราะว่า2คนนี่หิ้วกระสอบข้าว โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องกระสอบบักใหญ่บักใหญ่ ที่แรกป้าว่าโอ้ก็ซื้อกระสอบน้อยแท้ว่าซั่น ได้หลายแล้วพี่น้องเอาลุ้นไปนำกันสิได้บ่50กระสอบ ทางเฮาก็ ฝาก FC ทางช่อง YouTube ของสาวบุญ ไปติดตามทางเพจให้แหน่เด้อเนาะให้กำลังใจแหน่พี่น้องเอ้ยทางเพจก็มีลงคือกัน ส่วนทางช่อง YouTube ก็ช่วงนี้ก็ให้ปั่นข้าวก่อนเนาะยังบ่ได้ออกไป ข้างนอกพี่น้องเอ้ยคือที่เฮาได้เว้าออกไปแหละเนาะ ตอนนี้ก็ได้ โอ้เอา ถ้าเบิ่งบัตรสรุปมันสิได้จักกระสอบข้างใน ตอนนี้กำลังคนกันใหญ่ๆใหญ่ๆอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ จักหน่อยก็แล้วนี่ ยังหน่อยหนึงยังหน่อยหนึง ถ้าว่าข้าวกองอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องสิคราวเดียวเนา ถ้าว่าปั้น100กระสอบนี่สิประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่อันนี้ข้าวเพิ่นขนอยู่ไกลต้องย่างไปที่มันก็เลยสิช้าแหน่จักหน่อย ตอนนี้เราก็มาอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ใกล้แล้วใกล้สิเบิดแล้วแหละเห็นบ่ มาเฟืองได้ของใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้เนาะ ใกล้สิสำเร็จแล้วแหละเหลืออีกบ่หลายไปลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิได้จักกระสอบ เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ อ๋อ เพิ่นสิเก็บ กวาด เบิดเข้าทางในแล้วบัดนี้เนาะ เอาตอนเข้าเพิ่นเบิดเพิ่นก็สิประมาณนี้บัดนี้ เพิ่นสิเอาขึ้นไปสีเอาขี้ลานเข้าไปก็แม่นเนาะ นี่เด้พี่น้องเบิดแล้วบาด เอ้าบาดนี้ มันถามว่าแล้วละบ่มันว่า <laughs> เบิดแล้วพี่น้องทางในเนาะ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นนั่นแล้วตัวนี้แล้วสิได้จักกระสอบพี่น้อง โอ้รวมทั้งหมดพอดีอัน ชั่วโมงหนึ่งพอดีเลย แม่น พอดีชั่วโมงหนึ่ง พอดีชั่วโมงหนึ่งพอดีเบิดกองในนั่นพี่น้องแต่ยังบ่ได้นับเบิ่งว่าได้เท่าใดเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังฮุบข้าวอยู่เนี่ยเพิ่นกำลังสิเอาตัวที่ว่ามันหล่นนี่ขึ้นไปเห็นบ่ ฮะตอนนี้ก็กำลังขนขึ้นมาฮุบขึ้นมาพี่น้อง มันใครแน่บ่ล้มบันไดนี่สั้นพอแห้ง เห็นบ่ เพิ่นสิ ได้จักกระสอบเด้นะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง ให้เพิ่นแล้วแล้วก็ให้เพิ่นเอารถออกมาก่อนแล้วก็สิไปนับเบิ่ง บัดนี้เพิ่นสิสีตัวนี้ สุดท้ายแล้วบัดนี้ ก็ฮุบนี่แหละตัวที่ว่ามันหล่นลงไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ระวังแยงคิ้วเข้าไปนำเด้อ
เข้าล้างเข้าได้ เออ
เอาคนขึ้นมาในรถแล้วมัน
เขาคนขึ้นมาน้ำรถแต่ฮุกเนี่ย
ใส่กระสอบไว้
<laughs>
โอ้อะไรอะไร
ลายเอาโลดอยากได้ลายก็เอา <laughs> นี่เด้นี่ ฟ้าได้จักกระสอบเด้บัดนี้ เบิดแล้วเบิดแล้ว
หัวตี
ยังกองนั่นบาดนี้พอดีชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ อันนี้เพิ่นก็ปัดออกไป เอาออกไปก็เอาไก่เข้ามากินตัวใดมันเหี่ยบาดนี้ ว่าอัน50ใช่มาจากบ่
คือหาสิตายว่าได้หา
ฮะ
ได้นับบ่ชื่อบ่
มานับเบิ่งดู
อ้าวข้าวปั้นเขาให้เขาอัน รีบให้ มังเฮาอีกที
<laughs> ค่าปั่นข้าวอะไรบักสีดาหน่วยหนึง
ข้าวเขากิรีบ
นับเบิ่งดูได้จักหน่วย อันได้จักศอก
หนึ่งสองสาม ตัวนี้เด้อหนึ่ง
มักชิดาเจ้าปีนี้ก้นบ่ต้นเนาะตอนนี้เนาะ
สี่ หนึ่ง
ก้นจะรีบ
มันฝนตกความมันเลยก้นบ่ต้น โลกสีดาคือก้นบ่ต้นแล้วอะ
สี่
ฮะ
3 8 4 4 3
38 24
6 7 8 9 10
หาเบิ่งเด้อล่ะว่ะ
32 33 34 36 37 38 39 40
อันนี้มันแม่นได้ ฮะ
41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57
57
นับ จะให้ว่าเกือบนับ
อยู่นี่24 83 24
ลักนับของเขา
ลืมแล้วลืมมวยแล้วเถิงแล้ว
ลืมมวยแล้วล่ะวะ อ่ะพี่น้องรวมทั้งเบิดมันได้57กระสอบเพิ่นว่า57บัดนี้กองนั่นสิได้เท่าใดบาทนี้กองนี้ได้57ลุยบาทนี้ ไวเด้พี่น้อง ได้57กระสอบว่าซั่นเนาะเอารวมทั้งเบิดทั้งมวล เหลืออีกกองนั่นมันสิได้เท่าใด58สอบนี่ อ่ะสำเร็จไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังแต่กองนั่นบัดนี้พี่น้องเนาะสำหรับกองที่ว่าอยู่ในอันกระต๊อบเฮานั่นถือว่าปั่นเบิดแล้วเนาะรวมทั้งเบิดทั้งมวลก็ทางขี้ลานหรือว่าข้าวที่มันหล่นลงไป รวมกันทั้งเบิดก็ได้57 58กระสอบสุดท้ายเมื่อกี้นี่เนาะ มีแต่รุ่นการกองนี่ว่ามันสิได้จักกระสอบพี่น้องเอ้ยนี่กองนี่ก็สิ บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดตัวนี้เป็นข้าวหน้าป้าที่ว่าเฮาเฮ็ดเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาพาจากไปก่อน มื้อนี้อยู่ไร่อยู่นาคือเก่ามื้อหน้าก็สิออกไปเวียกข้างนอกเนาะสำหรับมื้อนี้อยากมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศว่าเฮาปั่นข้าวอยู่ในนาสิได้เท่าใดเนาะปีนี้ไปแล้วพี่น้องหรือว่าคลิปนี้เนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายดี